สวัสดีค่ะ พบกับกกอกสเตชันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะคุณตากลับแล้วเหรอคะค่ะคุณตาชาญกลับแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะโน่นเลยค่ะกลับบ้านค่ะ พบกันอีกครั้งรอบเย็นนะคะ วันนี้ฝนไม่ตก นะคะบรรยากาศดีท้องฟ้ายามเย็นสวยงามค่ะหมอที่จะถ่ายรูปมาให้ พี่ๆน้องๆนะคะได้รับชม บรรยากาศอันสวยงามของบ้านกกอกนะคะ บรรยากาศเงียบๆมีที่เดียวนี่ที่ไม่เงียบ ร้านค้าน้องนายโพธิกับคุณพอลลี่นะคะ
ที่ไหนไม่เงียบ
ที่นี่แหละไม่เงียบ ที่อื่นเงียบ โอ้โหแดจังกึมกำลังซ้อมขับรถ <laughs> สามล้อไฟฟ้าอยู่
ป้าไหนถอยหลังอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเนาะ
ป้า
ไปชมน้องน้องซ้อม
แถวไหนล่ะ
ขับรถ ครับเปลี่ยนไป
บ่เป็นเลย
ตี
ป้ามาบอกดิไหนถอยหลัง ป้าไม่สอนเลย
ค่ะ
ไม่ละออ ไม่กลัวหนูกล
นะคะ โอัเค
ว
กลัวเลยไม่หัด โอ้นั่นไงไปแล้ว
เฮ้ย
ถอยหลังก็ได้เอาเดินหน้าไปแล้วค่ะ
เฮ้ยมันมีนะ
ซ้อมขับรถนะคะ แม่บ้านน้องนายโพธิ ซ้อมขับรถค่ะขับรถไฟฟ้านะคะ ไปแล้วไปแล้วทั้งตกใจทั้งเอ้ยทั้งเอ้ยไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว <laughs> ซ้อมใหญ่เอาให้เป็นเลยนะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย แสงของพระอาทิตย์สาดกับก้อนเมฆเนาะ
เปิดน้ำมาล้างมือไว้ด้วยนก
สองห้องนะคะ นี่อัปเดตบ้านน้องนายโพธิ คืบหน้าถึงการเทปูนแล้ว มาด้านนี้บ้าง ตลาดเงียบจังเลยนะคะ ตลาดเงียบมากๆ เอาเมียไปทิมไซล่ะ เอาตะลูกมาบัดนี้
ลูกยาน
ขากลับขึ้นไอ้ยางเมื่อ
ลูกยานรถอย่างเสกข้างหนึ่งเอียงข้างหนึ่งโอ้บ้าน้ำดอก นี่
กี้เหงาบ่ พ่อจิมหายไปใส่อีกนี่กี้ ไปแล้วนะคะ ไม่สำเร็จค่ะ การหัดขับรถรอบนี้ไม่สำเร็จ นิกกี้เป็นอะไรครับ นิกกี้พ่อจิมไม่อยู่นะคะ พ่อจิมมี่ไปไหนไม่รู้นะคะ โอเค บรรยากาศเงียบเงียบค่ะ มีคึกอยู่ร้านเดียวก็คือร้านผสมปูน ชมความสวยงามขององค์ปู่ปาริจิตนะคะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนาะเป็นองค์ปู่พระลาลิจิต พญานาคานคราชนะคะ ตะวันยามแลงก็สวยสวยค่ะ นิกกี้เหงาเงายังไงไม่รู้นิกกี้ ดีนะไม่วิ่งใส่รถ ถ้าวิ่งใส่รถหนาวเลย สวัสดีค่ะพี่วางกลับแล้วเหรอคะ
ครับกลับแล้วครับ
ได้อะไรไปหาลูกคะ
มี FC ใจดีมอบให้ขนมครับ <laughs> ขนมมาม่า
โอ้โห พี่วางนะคะพี่ลุงวางนะคะ FC ใจดีมอบมาม่าให้หนึ่งกล่องแล้วก็ขนมไปหาลูกสาว
ครับนี่นะครับ เออ
น้องใบตองนะคะ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ลุงหว่างกกอกจ้ามีช่อง YouTube นะคะฝากกดไลค์กดติดตาม พี่ลุงหว่างได้จ้าพี่ลุงหว่างน่ารักค่ะ พ่อของน้องใบตองแก๊งจำปาเล็กนะคะ
แล้วช่องอะไรนะ
ของหนูช่องกกอกสเตชันค่ะ
กกอกสเปซัน
ค่ะ
จะจำได้บ่เนาะ <laughs> กกอกสเปซัน
<laughs> ฝากกด
เดี๋ยวจะหาดู
ฝากชมคลิป
อืม
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เรายาวจังเนาะ <laughs> จำไม่ได้
<laughs>